วันนี้เราจะมาทำเมนูเติมข้าว เครื่องในไก่ผัดตะไคร้ หอมแซ่บอร่อยมากๆเลย เริ่มด้วยเครื่องผัดหอมๆ แล้วก็จะใส่ตะไคร้ หอมแดง พริก แล้วก็กระเทียม สูตรอย่างละเอียดจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ไปดูกันได้เลย เพิ่มความแซ่บและความหอมด้วยพริกไทย ใส่เกลือป่นลงไปแค่ปลายช้อนจะทำให้เครื่องผัดของเราค่ะ อร่อยเข้มข้น ตำให้เครื่องสมุนไพรแหลกพอหยาบนะคะ เข้ากันหอมมากๆ วันนี้เราก็เตรียมเครื่องในไก่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นำตะไคร้ที่เราตำกับพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงไปผัดในน้ำมันได้เลย กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ตะไคร้เราก็จะแบ่งซอยส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่ที่หลังนะคะ อันนี้เราก็ผัดให้หอมฟุ้งเลย เป็นเมนูอร่อยแซ่บที่ทำง่ายมากๆ จะใส่เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะ เมนูนี้ เมื่อผัดพริกจนหอมได้ที่เราก็จะใส่เครื่องในไก่ลงไปค่ะ เครื่องในไก่พอล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้แช่นมสดไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ จะนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลย ยิ่งผัดคั่วก็ยิ่งหอม กลิ่นตะไคร้นี่หอมฟุ้งแตะจมูกขึ้นมาเลยค่ะ ปรุงรสให้อร่อยก็แบบง่ายๆเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ ใครจะใส่เป็นผงปรุงรส ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลอีกเล็กน้อยก็อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ จัดได้เลยตามชอบ แค่รอทุกอย่างสุกเข้ากันก็จะได้เครื่องในไก่ผัดตะไคร้ที่หอมฟุ้งน่าทานแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะนำตะไคร้ที่เราแบ่งซอยเอาไว้นะคะ โรยหน้าแบบนี้เลย เพิ่มความหอม พริกโปรยลงไปค่ะ เพิ่มความแซ่บ ตามด้วยใบมะกรูดหอมฟุ้ง เพิ่มสีสันให้น่าทานมากๆ เมนูง่ายๆ หอมอร่อยแซ่บครบรส ห้ามพลาดเลยค่ะ เมนูนี้ แม่ผึ้งชอบผัดแบบแห้งๆนะคะ มันหอมอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครกำลังหิวกันบ้าง เครื่องในไก่ผัดตะไคร้ที่หอมที่สุดในโลกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบอกเลยค่ะ เมนูนี้นะ เป็นเมนูเติมข้าว เติมแล้วเติมอีกเลย เพราะว่ากินไปแล้วมันอร่อยแซ่บนัวครบรสมากๆ ใครจะเปลี่ยนเป็นหมูผัดตะไคร้ ไก่ผัดตะไคร้นะคะ ทำได้เลย พร้อมแล้วตักข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ ทานกับเครื่องในไก่ผัดตะไคร้หอมๆ เด้งๆนะคะ แซ่บอร่อยมากๆ ทุกคนดูสูตรได้ที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้ง รับชมเมนูอร่อยทุกๆวันเลยค่ะ